สวัสดีค่ะเพื่อนๆเย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ข้าวต้มมัดนะคะ อยากจะกินข้าวต้มมัดนะคะ ก็มีกล้วยหน่อยนึงนะคะเพื่อนๆ มีกล้วยแล้วก็มีมันม่วงนะคะ อันนี้คือกะทิหนึ่งลิตรนะคะเพื่อนๆ กะทิหนึ่งลิตรค่ะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้กะทิเขาเข้มข้นนะคะ กะทินี่คือเข้มข้นมากเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลในความหวานนี่เอาที่เราชอบเลยนะคะเพื่อน หวานมากหวานน้อยก็เอาตามที่ชอบเลยนะคะ สองดีซิลิตร สามนะคะ สี่นะคะ ก็ประมาณสักครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าเกิน สี่ดีซิลิตรนะคะ แต่ข้าวเย็นนี้ก็เยอะนะ เย็นนี้จะใส่อีกเข้าไปอีกนะคะ อันนี้ข้าวประมาณสองกิโลนะคะเพื่อน ใส่ห้าดีซิลิตรแล้วกันนะคะ เติมเกลือลงไปอีกสักหน่อยนึงนะคะ อันนี้คือทำกินเองนะคะเพื่อน หวานมากหวานน้อยหวานอะไรยังไงก็คือเอาตามที่เราชอบเลยนะคะเพื่อน นี่ก็จะเคี่ยวไปสักพักก่อนนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ข้าวลงไปนะคะเพื่อน ใส่ข้าวลงไปค่ะ ทีนี้ก็จะคนไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพื่อน สรุปแล้วข้าวน้อยนะคะ น้ำกะทิเยอะนะคะ นี่คือกล้วยนะคะ มีกล้วยอยู่สามลูก ความจริงก็มีหลายลูกนะคะ ลูกกิน <laughs> ลูกกินหมดนะคะ แล้วก็ จะใส่มันม่วงเข้าไปนะคะ เพื่อนเป็นมันม่วงนะคะ อันนี้จะใส่ถั่วดำลงไปนะคะ ถั่วดำเยอะเลย จะกวนไปสักพักก่อนนะคะเพื่อนๆ มันแล้วก็หวานมากเลยนะคะเพื่อน เพราะว่ากะทิเยอะนะคะ ข้าวน้อยนะคะ มันมากเลย อันนี้เป็นหม้อคุณภาพเลยนะคะเพื่อน หวานมันเลยนะคะ เฮ้ย หวานมันมากๆค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ทีนี้ก็ลืมลืมปิดกล้องนะคะ อยากยกก็ยกมาเลยนะคะ ทีนี้ก็ ทำให้ เอ่ออาจจะมีภาพที่ว่าไม่สวยออกมานะคะเพื่อน เพราะว่ายัง ยังนี่ลืมปิดกล้องนะคะ ยกมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห่อกันนะคะเพื่อน แล้วห่อเราก็จะไปนึ่งค่ะ นี่คือ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยังจะพาเพื่อนๆไปห่อนะคะ เพื่อนห่อใส่กระดาษ เอ่อ เรียกอะไรนะ เดี๋ยวจะผ่ากล้วยก่อน เอ่อ ห่อใส่ เอ่อ เขาเรียกสเมอร์เด็ก เอ้ย สเมอร์กระดาษ กระดาษ เอ่อ โอ้ย อย่างนี้ก็พูดไม่ ไม่ถูกนะคะว่ากระดาษอะไร อ่า ที่มันเป็น เอ่อ เวลาเขาใช้ทำขนมนะคะ ขนมเค้ก ขนมอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขาเรียกสเมอร์พับเพอร์นะคะ กระดาษมันหรือว่ากระดาษ เนยอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าลักษณะกระดาษมันเป็นยังไงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะห่อด้วยกระดาษอันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาห่อนะคะ ห่อกับกระดาษ เอ่อ กระดาษมันนะคะเพื่อนๆ น้ำมันมะพร้าวนะคะอันนี้ ก็จะใส่ ใส่กล้วยนะคะ ใส่กล้วยลงไปนะคะ อันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะห่อประมาณนี้นะคะ ไม่รู้ยายนิดทำให้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ ห่อก็ห่อเหมือนข้าวต้มทั่วไปนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อน ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ใช้ไม้นะคะ เพื่อนเห็นหรือเปล่าคะ ก็ อย่างนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะห่อแบบง่ายๆเลยนะคะ ทำประมาณนี้ ห่อให้อีกอันนึงนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อน นี่ก็กลัวจะคลิปยาวนะคะเพื่อนๆถ้าห่อให้ ดู ทุกอันนะคะมันก็กลัวมันคลิปจะยาวนะคะอันนี้ก็จะมามัดนะคะหลังจากนี้ก็จะมามัดนะคะเพื่อนๆ มัดเขานะคะ มัดทั้งสองข้างนะคะเพื่อนๆ ออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยินนี่จะใส่ที่นึ่งนะคะ ยินนี่จะเอาไปนึ่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็นึ่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาห่อให้หมดแล้วก็มาดูตอนที่สุกแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆข้าวต้มมัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆส่วนอันนี้คือ ทำเป็นข้าวหลามนะคะข้าวเตาอบนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ